นี่วันนี้ครับ ก็จะมาสุ่ม Stumble Guys แล้วก็เล่นแบบอื่นๆกันนะครับ ก็ แล้วก็จะมา สุ่มไม่ได้นะครับเดี๋ยวอีก1 ชั่วโมง 35นะครับ1 ชั่วโมง 35 วินะครับ แต่เราสามารถมาเล่น Free Fire รอกันได้นะครับ เราสามารถมาเล่น Free Fire รอกันได้นะ เอามาเล่นกันได้เลยนะ ทุกคนฮะ ผมจะลงไฮไลท์นะครับพรุ่งนี้ ขออนุญาตจามนะครับ วันพรุ่งนี้ผมจะลงไฮไลท์นะครับ2 คลิปนะครับ ตอน น่าจะเป็นประมาณ ตอน เช้าแล้วก็ ตอนเที่ยงนะครับเดี๋ยวตอนเย็นผมจะลงเป็นคลิปนะครับทุกคน มาเล่นกันเลยนะครับ อันนี้ผมจะมาทำคลิปให้เลยนะครับ แบบไม่ต้องรอไฮไลท์เป็นช็อตนะครับ พรุ่งนี้ผมจะลงไฮไลท์2ช็อตนะครับ เพื่อนไม่ใช่เพื่อนนะครับอันนี้
Memang gede men, memang gede soy mati em.
เขาพูดว่าอะไรครับผมไม่แน่ใจนะครับ
เชื่อมตัวแม่
คืออะไร แปลว่าอะไร ทุกคนครับ
ที่
มันแปลว่าอะไรหรอครับ
บอยนั่นไหมวะ
ช่วยแปลหน่อยได้ไหม
ที่นี่นะ
นี่ผมไม่แน่ใจนะแล้วอยู่ดีผมก็โดนเตะออกจากทีมเฉย มาเล่นกันต่อไม่รอละเด้อ ดูนะท่านี่ไงท่าเต้น ใครได้ท่าเต้นนี้แล้วบ้างนะครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ นี่ เราจะมาเล่นหมาป่าเดียวดายกันนะครับ คลิปนี้ แล้วก็เข้ามานะครับ ผมจะเล่นคล้ายๆไฮไลท์นะครับ แนวไฮไลท์นะครับตามนั้นนะครับ <laughs> เข้ามาเลย นี่ ปืนนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะครับ อ๋อ มันยืนนิ่งแบบนี้มันต้องทำอะไรสักอย่างแน่ๆดูนี่นะทุกคน ผมจะ ทำแบบนี้นะ ประมาณ2 เมตรพอ อันนี้ก็เหลือแค่10นะครับ แอนโนวาไฟ มีโยบไฟ มีโยบไฟอุ้ยขึ้นแดงอยู่นะ ขึ้นแดงอยู่นะ เดี๋ยวพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม ทำไมพ่อหนุ่มยืนนิ่งอ่ะฮะ อุ้ยว่าแล้วเขาจะเกรียนแบบนี้นะทุกคน โอ้มีการแอคด้วยนะ ผมอัดคลิปไว้เป็นหลักฐานแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมันได้เจอนะทุกคน เดี๋ยวมันก็รู้นะว่าใครเป็นใคร เอ๊ะตอนนี้มันขยับผมต้องเอาจริงแล้วสิ ผมไม่เล่นแล้วสิ แบบนี้นะ ทุกคนถ้าทุกคนเจอแบบนี้ ตามสเต็ปครับ นี่ไงโดนตัวเอง วีโมโนไฮ มี อะแน่ทำไมอะหนู โอ้เจ็บเลย มันคืออะไรสักอย่าง มันใช่แน่ๆ เอฟโซไฮเบเดบงไฮโยมาปิ้วปิ้ว ทำอะไรอ่ะทำอะไรพ่อหนุ่มทำอะไรอะไรพ่อหนุ่ม แม่แม่แม่เป็นเท่าไหร่นี่หว่า ซีโฟซาไฮโยมีดิโอเมาไฮโย ถ้าผมเลือกนะผมจะเล่นเป็นดีเซิร์ตนะครับ ชึบ แล้วก็สองกระบอก ชึบประมาณนี้โอเคมาพร้อมบวกนะฮะพร้อมบวกแล้ว มา อยู่ไหนวะอ้าย ขอสัก หัวได้บอ ขอสักหัวได้บอไอ้สักหัวได้บออุ้ย แดงนะตะกี้แดงนะ โอ้ยมันเล่นเชิงแบบเชิงบวก ว้ายหาโดนจนได้ โดนเขาผมโดนเขา จุ๊บโอ้ผมโดนเขาแล้ว เนี่ยมีการซ้ำศพนะมีการซ้ำศพนะ ได้หานี่ผมทนไม่ไหวแล้วเนี่ยผมทนไม่ไหวแล้ว มันต้องเจอผมบอกเลยเดี๋ยวซาดให้ร่วงเลย แล้วบอกเลยว่าคุณจะไม่รอด นั่นแน่ผมรู้นะว่าคุณทำอะไร อันนี้มันมามันรู้แล้วมันรู้แล้ว ดูนะทุกคน โอ้ มันเล่นเซิงเกียง เล่นเซิงเกียง เล่นเซิงเกียงเหรอเล่นเซิงเกียงเหรอเล่นเซิงเกียงเหรอ วัดมันยิงผ่านทะลุโคโน่ได้ไงวะผมงงเลย ผมอัดคลิปไว้นะครับ คุณนะครับ คุณได้ เห็นชะตากรรมแน่นอนครับ สำหรับคนนะครับ สำหรับคนเขานะครับ ที่แบบ ประมาณนี้ครับเป็นสิ่งที่ ทุกคนดูมันดิ มันทำแบบเนี้ยทุกคนดูมันโอ้ย ทุกคน กดติดตามและกด ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะทุกคน กดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะทุกคน ผมต่อต้านไอ้นี่ไม่ไหว แต่ผมบอกเลยว่าผมจะไม่รอด ไม่รอดแน่ๆ เอาตก โอ้ยทุกคนจบแล้ว จะดูนะครับนิสัยมันแย่นะครับนิสัยมันแย่นะครับ ใครเจอไอ้ชื่อนี่นะครับ ผมบอกเลยว่า ให้ออกเกมหน่อยครับ ไอ้นี่คือ ไอ้หานี่เนี่ย คือไม่ไหวไม่ไหวใช้ไม่ไหว มันไม่ไหวไม่ไหวเลย
Let's warm up. Let's warm up.
ก็ จะ เล่น เล่นอะไรดีนะทุกคนเล่นอะไรดี วันนี้ก็ขอเป็นหมาป่าเดียวดายอย่างเดียวก็แล้วกันนะครับทุกคนสองตานะครับ เป็นหมาป่าเดียวดาย นะครับสองตานะครับ แล้วผมก็ จะทำการลง short นะครับลง short ด้วย ลง short ไอที่ TikTok ที่ มีคนเคยทำอยู่นะครับ มาดูกันครับ ว่าผมจะรอดหรือว่าผมจะร่วง จุ๊บเอ๊ะ เอ๊ะพ่อหนุ่ม ดึงไม่ตึง โอ้ย เฮ้ยตึงจัดว่าตึงจัดว่าเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ ไม่ธรรมดานะเนี่ยไม่ธรรมดาเลย พ่อหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดา เดี๋ยวเจอเทพเจ้าเดี๋ยวเจอศาสดาที่เขาบอกว่าโคตรจันทาให้อยู่ เปี้ยว เปี้ยวเฮ้ย เฮ้ยปูบอกว่า นี่โอ้ชัดๆเลย เป่า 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 วาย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 แล้วผมกดผิดเบอร์ไปปัดหน้าไง เฮ้ยหานี่ หานี่เกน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  เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะ เฮ้ยมันจะเอาต่อยวะใช่ป่าวะ จบนี่นะพันยาไปดิ ไม่เสียเวลาเปล่า มาเลยปังโดนไปหนึ่งนัด สองนัด สามสี่ห้าไม่โดนเป้งเป้งเป้งหนึ่งเป้งไปสอง นี่ไงแล้วผมบอกเลยว่าผมอัดตัวเก่ง พิเศษที่ผมเก่งนะแต่ไม่รู้ว่ายังไงไม่รู้ว่า ทำไมในแบบป่าเดียวดายผมกากทำไมในนี้ผม ทำไมในสี่สี่แรงผมโหดวะดีเสิร์ตผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่แน่ใจ ผมจะเล่น carry เพราะผมจะปลุกพลัง carry นะ มาต่อ และจังหวะนี้ อ้าวหายอ้อ เดี๋ยวมันได้เจอ <laughs> มีโฟลามาอยู่มีดีอยู่มาพาอยู่ คลิปนี้ก็จะมีแค่หมาป่าดูดายนะครับสองตานะครับ ใครจะดูปกติก็ดูไปนะครับ จุ๊บเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่ได้ ไม่นะ ดูมันไป อุ้ยตึงนะตึงนะอุ้ยตึงนะอุ้ยตึงนะ ได้ เล่นเหมือนคนแต่ก่อนเลย แล้วมาเล่นเหมือนแบบนี้เลยเหรอ แล้วมาเล่นแบบนี้เลยเหรอ แล้วเองมาเล่นแบบนี้เลยเหรอฮะ ชายเองมาเล่นแบบนี้เลยเหรอชาย ไอ้ชายแก่ ชัดเจน มันชัดเจนเกินไป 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 ตรง What? ไม่ใช่ละ แง่มันมีการจะซ้ำศพด้วยนะทุกคน อย่าเอาไปลอกเลียนแบบนะ แบบนี้มันเป็นแบบ สถานะที่ไม่ดี ครับ อย่าเอาไปเลียนแบบนะครับ ซ้ำศพนี่อย่าเอาไปเลียนแบบนะครับ ถ้าเกิดว่ามันซ้ำเราก่อนแล้วก็สามารถซ้ำคืนได้นะ ครับ ถ้าใครหัวร้อนเกินไปก็ เพิ่มเพื่อนมาแล้วก็เชิญเข้าตี้ แล้วเราก็สามารถไม่รู้นะว่าด่าได้หรือเปล่านะ ปกติผมก็ไม่ค่อยได้ทำแบบนั้นนะ ปกติผมก็ไม่ได้เจอคนแบบนี้ แต่วันนี้ไงมันเจอสองคนติดตาเลยไง แล้วมันเจอสองคนสองตาติดเลย ผมก็ต้องเอาแล้วไหมอ่ะ มันสองตาแล้วอ่ะ ฮะ ก็ไม่ไหวไหม แล้วคนคิดเหมือนผมไหมอ่ะ ท่านไหนมันเอาเรื่อง เดี๋ยวนะทุกคน และดู มันทำหลายรอบไง มันทำก่อนผมไงทุกคน แล้วผมจะบอกอะไรให้นะ นิสัยแบบนี้อย่าไปทำตามนะทุกคน อย่าไปทำตามนะทุกคน บอกเลยว่าอย่าไปทำตาม นิสัยแบบนี้ ห้ามเลย นิสัยแบบนี้ห้ามทำเด็ดขาด นี่ และนิสัยแบบนี้มันเลวมากเลยนะทุกคนอย่าไปทำนะ นี่ผมแนะนำนะ ผมยังไม่ได้ทำไปถึงขนาดที่ด่ามันเลยนะ ผมพูดจริงจังนะ ผมพูดจริงจังเลย ทุกคนอย่าไปทำตามแบบนั้นนะ เข้าใจไหม ถ้าไปทำตามแล้ว ยิ่งเกมเขายิ่งไปด่าเกมว่าเกมสังคมไม่ดีเกมแย่แบบเนี้ย เกมก็จะเสีย ใช่ เกมก็จะเสีย แล้วเขาอาจจะด่ากันไปทั่วโลกเลยก็ได้นะทุกคน อย่าไปหาทำตาม ถ้าทำตามอาจจะให้เกมแบบว่าโดนแบนออกไปก็ได้นะทุกคน อย่าไปหาทำตามนะ นี่ผมยังไม่ได้ถึงขนาดด่าเกมอะไรขนาดนั้นนะ นะทุกคนอย่าไปทำตาม เดี๋ยว อีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะลงช็อตนะครับทุกคน แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย